ปนิษฐา บุรี นายกฯ สมาคม TEA คาดงานแสดงสินค้าไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เติบโตราว หก-แปดเปอร์เซ็นต์ โดยเทรนด์ของการจัดงานมุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้มากขึ้น และใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในการสร้างบูธตามแนวทางของลูกค้ายุโรป อเมริกา ญี่ปุ่น ซึ่งเทรนด์เหล่านี้ได้ถูกนำมารวมไว้ที่เดียวกันในงาน Thailand MICE X-Change สองพันยี่สิบห้า ที เอ็ม เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมนี้ โดยงาน ที เอ็ม เอ็กซ์ ยี่สิบห้า จัดระหว่างวันที่ สองถึงสาม เมษายน ณ พารากอนฮอลล์
ค่ะ ก็สำหรับสิ้นปีนี้ที่จะรับตำแหน่งของประธาน WUFI นะคะ หรือทางด้าน Global Exhibition Association เนี่ย เอ่อก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะสำหรับประเทศไทย เพราะว่าความจริงเราก็ถือว่าเราก็เป็นหนึ่งใน player ที่สำคัญเนาะโอเค ก็ความจริงประเทศไทยก็ก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆในในอาเซียนนะคะ แล้วก็ประเทศไทยเองก็มี ecosystem อย่างที่คุณดวงเดชกล่าวไปแล้วว่าเรามี ecosystem ทางด้าน exhibition พร้อมนะคะ เพราะฉะนั้น การที่เป็นอยู่ในเวทีโลกเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับ players ของประเทศไทยว่าถ้าหากว่าผู้จัดงานอื่นๆ อยากจะขยายงานโปรไฟล์อื่นๆ หรือว่ามองหาสถานที่ประเทศจัดงานในเอเชียเนี่ยก็ถือว่าเราเราสามารถช่วยสร้าง awareness แล้วกันในในฐานะที่เป็นหมวกแล้วก็หมวกที่ใส่อยู่นะคะแล้วก็หวังว่า ecosystem ในประเทศไทยก็จะมีความพร้อมในการที่จะผลักดันให้งานหลาย ๆ งานเกิดขึ้น แล้วก็แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะก็ก็ค่ะ ความจริงในในธุรกิจทางด้านนี้เนี่ยถ้าเกิดมีการทำงานกับเอ่อ international เอ่อเอ่อ players อยู่แล้วเนี่ยก็จะทราบอยู่แล้วเรื่องของเอ่อ sustainability เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ถึงแม้ว่าเป็นเอ่อเอ่อบางบริษัทเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอ่อ listed company ก็ถือว่าต้อง comply มีเรื่องของ pledge เพราะฉะนั้นก็จะโดนบังคับโดยโดย auto อยู่แล้วว่าเอ่อ stakeholder ใน supply chain จะต้องทำเพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่ที่ยังไม่มีเรื่องของ sustainability standard ที่เอาเข้ามาใช้เนี่ยก็ถือว่าอาจจะเอ่อ disadvantage หรืออาจจะแข่งขันได้ยากขึ้นนะคะ แล้วก็แน่นอนเรื่องของเทคโนโลยีก็เป็นอะไรที่มันมันมันพูดมานานแล้วแหละเพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีอะไรใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เรื่อง เอ ไอ ที่ทำให้การทำงานที่มัน efficient มากขึ้น effective มากขึ้นนะคะ แล้วก็ถือว่ามันเป็นเอ่ออะไรนะทุกคนก็มีเวลาเท่ากัน แล้วก็เราสามารถทำยังไงที่จะดึงดูดลูกค้าไม่ว่าจะให้มางานของเรา แล้วก็อยู่อยู่งานแล้วก็มาเที่ยวชมบูธเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องสร้างความดึงดูดเองค่ะสำหรับผู้ประกอบการทุกคนค่ะ
ครับก็จะมีสองส่วนหลักๆด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือการมองไปอนาคตว่าจริงๆแล้วเนี่ยความได้เปรียบทางการแข่งขันของประเทศเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้างก็จะกลับมาคุยกับทางภาคเอกชนผ่านทางสมาคมแสดงสินค้าไทยเพื่อเตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการอันนี้จะเป็นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือว่าในส่วนของการที่จะนำผู้แสดงสินค้าหรือว่าผู้จัดงานเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเรามีกฎระเบียบหรือเรามีขั้นตอนต่างๆที่ยังทำให้เขารู้สึกว่ามันมีความล่าช้าอะไรอยู่บ้างเราก็จะเป็นคนกลางในการประสานงานกับภาครัฐเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบว่า ทำให้เขาสามารถเดินทางเข้ามาจัดงานในประเทศไทยเนี่ยได้ง่ายและสะดวกขึ้นครับ ครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณระดับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ระดับประเทศไทยแล้วเนี่ยเราอยู่ได้ถึงประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยเหตุผล สาม ประการ ประการแรกเลยประเทศไทยเองเนี่ยมี infrastructure ในการรองรับการจัดงานที่ค่อนข้างพร้อม อันที่สองเนี่ยเรามีในเรื่องของ นโยบายของภาครัฐบาลที่เราโฟกัสในเรื่องอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตเราก็จะไปดึงกลุ่มงานเหล่านั้นมาแล้วก็อันที่สามเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่จะออกว่าเป็นเรื่องใหม่ก็ได้ก็คือว่าเราพยายามส่งเสริมให้ผู้ประกอบการที่เป็นองค์กรธุรกิจเนี่ยหันมาใช้งาน Exhibition ในการที่จะโปรโมทของสินค้าของเขามากขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายการันตีได้ว่าใครก็ตามที่เข้ามาจัดงานในประเทศไทยเนี่ยนอกจากเขาจะพาผู้ซื้อหรือผู้จัดงานมาแล้วเรายังมีผู้ซื้อหรือผู้จัดงานที่เป็นแหล่งรองรับในประเทศของเราอีกด้วยครับ ครับก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนที่มีความแข็งแรงแล้วก็เป็นสายสัมพันธ์อันยาวนานอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าเราผลิตคนที่มีองค์ความรู้ในเรื่องนี้เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเอกชนเองเนี่ยมีความจริงจังกับการทำธุรกิจแบบยั่งยืนครับ
ค่ะเราก็มีไฮไลท์หลากหลายนะคะ อันแรกเลยน่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ sustainable supplier นะคะ ถือว่ามันเป็น pain ของอุตสาหกรรมแล้วถ้าเราจะหา sustainable supplier ในที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถมองหาได้เลยใครสามารถช่วยเราเรื่อง standard เรื่อง sustainability อันที่สองเรื่องของ carbon offset ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเอ่อ supplier material อื่น ๆ ที่สามารถมาเป็นองค์ประกอบทางด้าน regenerative material ในด้านของ Exchange Square นะคะ มีเรื่องของ workshop ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เรื่องของ social media ในการช่วยให้ เอส เอ็ม อี หรือผู้ประกอบการในระดับ organizer เนี่ยมาเรียนรู้ tools ใหม่ ๆ ที่จะสามารถเข้าไปผลักดันเรื่องของการเติบโตของธุรกิจเขานะคะ แล้วก็มีเรื่องของ tech firm นะคะเป็น startup ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านการการลงทะเบียน การทำ matching เรื่องการสร้าง experience ดีๆของของกับผู้ที่มาชมงานนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ speaker ที่ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดงานโดยตรงใกล้เคียงนะไม่ว่าจะเป็นทางสื่อที่มีการจัดงานนะคะ เรื่องของอย่างคุณจ๋าทิฟฟานี่ก็จะมาพูดทำยังไงให้ธุรกิจมันเซ็กซี่มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีมีทางด้าน leadership conference ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ trend watching ดรตรินทางด้านไปรษณีย์ไทยนะคะ แล้วก็มีน้องเฟรมธนาคาร แล้วก็มีคุณปอบแปมมาช่วยสร้างสีสันนะคะ ก็คิดว่าทั้งหมดนี้เนี่ยก็มีองค์ความรวมว่าแต่ละบูธเองก็สร้างความแตกต่างให้โชว์เหมือนกันว่า แต่ละบริษัทมีความสามารถในการทำอะไรได้ เพื่อจะทำให้งานหรือธุรกิจของทุกๆท่านที่มาเยี่ยมชมเนี่ยว่า exhibition เนี่ยสามารถผลักดันในมุมไหนได้บ้างค่ะ Exhibitor ก็มีประมาณร้อยรายนะคะ แล้วก็แต่ละรายเนี่ยก็สร้างความแตกต่างก็คือบูธน่าสนใจเพราะว่า ดูแบบมาหมดแล้วนะก็คือถือว่าต้องมาดูเทรนด์เลยว่าเขาทำไปถึงไหนถึงว่าสามารถจะมาออกบูธที่ลดค่าใช้จ่ายหรือทำยังไงให้ลดการ move in move out นะคะหรือว่าลดขั้นตอนการตกแต่งได้นะคะก็มีมีเห็นอยู่ในงานเลยค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะก็ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทาง Exhibitor เองเนี่ยเอ่อเอ่อได้มีการลงเอ่อเอ่อออกบูธนะคะแล้วก็มีบอกว่ามี product หรือ services อะไรแล้วสำหรับผู้ที่มามามาเข้าร่วมงานเนี่ยก็ต้องลงทะเบียนแล้วก็สามารถอยากจะบอกได้เลยว่าอยากเจอกับผู้ไหนเนี่ยก็จะได้มีการทำ business matching แล้วก็มีการเจรจาธุรกิจในงานนะคะ
ครับสำหรับงาน ที เอ็ม เอ็กซ์ ก็ถือว่าเป็นงานสำคัญนะครับที่ทางสมาคมแสดงสินค้าไทยแล้วก็สสปน.ได้ร่วมกันผลักดันในการจัดงานขึ้นเป้าหมายสำคัญที่สุดเลยครับก็คือว่าทำให้องค์กรธุรกิจที่จะต้องเอ่อการความเติบโตของของธุรกิจตัวเองนะครับมีมีเดียที่หรือว่าเครื่องมือทางการตลาดใหม่ๆนะครับในการที่จะเข้ามาใช้ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นนักขายนักการตลาดหรือเจ้าขององค์กรธุรกิจต่างๆได้เข้ามาศึกษาแล้วก็มาดูวิธีการในการออกงานแสดงสินค้าครับ
ค่ะงานจากวันที่ สองถึงสาม เมษายนนะคะที่ Paragon Hall นะคะเอ่อเวลา สิบโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มค่ะนั่ง บี ที เอส มาก็ช่วยให้มาง่ายสะดวกค่ะอย่าลืมมานะคะ